เลขท้ายบัตรที่กลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าเป็นคนใหม่ ไม่กล้าเปลี่ยนตัวเอง ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะเหนื่อย จะลำบาก มันจะแย่ มันจะพัง จริงหรือเปล่า นี่คือเลขท้ายที่มักจะเจอปัญหานี้อยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ละเลขเนี่ยเจอปัญหาใกล้เคียงกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวเอง การเปลี่ยนงาน การไปลองการท้าทายอะไรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการทดลอง อยากลองทำงานใหม่ อยากมีกิจกรรมใหม่ แต่ก็มัวแต่คิดอย่างนั้นแหละ ก็เลยย่ำอยู่กับที่ครับ ไม่โตสักที ซึ่งบอกเลยนะว่า 5 เลขนี้มีศักยภาพสูงมากที่จะเติบโตไปกว่านี้ เพียงแค่กล้าเปลี่ยน กล้าคิดและลงมือทำทันที กลยุทธ์ความสำเร็จของ 5 เลขนี้ไม่ยากเลยครับ แค่คิดแล้วทำและทำอย่างสม่ำเสมอรวยจริงๆ ทำธุรกิจเลยดี ขายอะไรก็ไม่ปัง ต้องทำไง ก็ต้องทำธุรกิจให้ตรงดวง รวยง่าย รวยไว เจอธุรกิจที่ใช่ ตอบโจทย์ทุกปัญหาที่คุณเจอ โปรนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจตัวจริงเท่านั้น ทักไลน์มาเลยตรงนี้ @BankTarot ครับ อะไรนะสามแบงค์แดงเหรอ โหอย่างนี้ผมต้องรีบเลยรีบเลย เดี๋ยวผมทักไปเลยนะ เดี๋ยวผมทักไปเลยนะ นั่นก็คือเลข 0 4 7 9 และ 2 ครับ 5 เลขนี้รับประกันว่ารวยแน่ หยุดคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่ทำปังแน่นอนครับ